หลวงพ่อช้างตั้งชื่อถือว่าแปลกยินครั้งแรกรู้สึก ให้นึก ขัน นึกแหล่งผลิต กิจกรรมทำขายกัน แต่ทุกวันกลับฝึก ธรรมกาย คลายโรงธรรมคำนี้มีหลักฐานดุจโรงงานคำนี้มีจุด หมายที่ฝึกทำบำเพ็ญเย